เราอยู่ในยุคที่ โลกใบนี้ดูเหมือนจะแคบลง และทุกคนสามารถ เข้าไปถึงโลกใบนี้ ที่ ดูเหมือนกว้างเดี๋ยวนี้ก็ไม่กว้างอย่างที่เคยเนื่องจากมีการสื่อสาร และระบบการสื่อสารที่ทันสมัยรวดเร็ว เด็กและเยาวชนของเราในสมัยก่อนนั้นก็จะมี การรับรู้สิ่งต่างๆ โดยเฉพาะยิ่งเกี่ยวกับเรื่องของการมองชีวิตการมองดูพฤติกรรมการแสดงออกนั้น มี กรอบแล้วก็มีสถานที่ไม่มาก เช่นว่าในครอบครัวก็จะมีการพูดคุยระหว่างพ่อแม่ลูก การสื่อสารก็อาจจะมีเรื่องของโทรทัศน์ที่เข้ามาช่วยเสนอให้รับรู้ แล้วนั้นก็มีโอกาสที่จะไปที่โรงเรียนก็มีการสื่อสารการรับรู้ข้อมูลข่าวสารภายในบริบทของโรงเรียน อีกสถานที่หนึ่งก็คือวัดหรือโบสถ์ที่ไปรับสิ่งที่เป็นข้อมูลที่ดีๆ ฉะนั้น การรับข้อมูล ในการมองดูชีวิตและการแสดงออกซึ่งพฤติกรรมนั้นค่อนข้างจะมี กรอบที่ค่อนข้างจะชัดเจน แต่ทุกวันนี้ในระบบการสื่อสารที่กว้างไกลรวดเร็ว แล้วก็เข้าถึงมือได้ง่ายดายนั้น โอกาสของการเรียนรู้การเก็บข้อมูลต่างๆนั้นมันกว้างเหลือเกินกว้างจนกระทั่ง ดูเหมือนว่า เด็กและเยาวชนของเราก้าวเข้าไปสู่โลกใบหนึ่งที่เวิ้งว้างแล้วก็ยังไม่รู้เลยว่าขีดจำกัดมันอยู่ที่ไหนขอบมันอยู่ที่ไหน แต่ก้าวเข้าไปพร้อมกับข้อมูล แล้วก็สิ่งที่เขาสื่อมาให้ค่อนข้างจะเยอะจนกระทั่งรับไม่ทัน ในสถานการณ์แบบนี้ คุณพ่อคุณแม่ครูบาอาจารย์และผู้อบรมได้รับการท้าทาย ก่อนหน้านี้เด็กก็จะเรียนรู้จากพ่อแม่ เรียนรู้จากครูบาอาจารย์เรียนรู้จากพระ พระสงฆ์ ผู้ที่ สอนศาสนา แต่เดี๋ยวนี้ มีคู่แข่ง พ่อแม่ มีคู่แข่งมีหลายคนมีหลายแหล่งที่มา ที่พยายามจะให้ข้อมูลแก่เด็กและเยาวชนแทนพ่อแม่ รวดเร็วกว่าพ่อแม่น่าดึงดูดใจมากกว่าพ่อแม่ ในเวลาเดียวกันก็มีอีกหลายๆสื่อที่ทำตัวเป็นเหมือนครูเข้าไปสอนทั้งวิชาความรู้สอนแม้กระทั่งชีวิตความละเอียดตลอดจนมุมมองต่างๆนั้นสอนให้อย่างเต็มที่ ในเวลาเดียวกัน ก็จะมีพวกการสื่อสารเหล่านี้ที่ตั้งตัวเป็นเหมือนกับผู้สอนศาสนา เป็นผู้ที่สอนสัจธรรมสอนหลักการดำเนินชีวิต ฉะนั้น คุณพ่อคุณแม่ครูบาอาจารย์ และผู้อบรมได้รับการท้าทายค่อนข้างจะมาก และเป็นการท้าทายหนึ่งซึ่งดูเหมือนว่า จะทำให้เด็กและเยาวชนนั้นหลุดมือไปยิ่งทียิ่งมากขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งที่สุดแล้วดูเหมือนว่าสิ่งที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์และผู้อบรมจะพูดจะอะไรนั้น ดูเหมือนจะไม่มีที่แล้วสำหรับบรรดาเด็กๆโดยเฉพาะอย่างยิ่ง บุคคลเหล่านั้นซึ่งติดอยู่กับแสของสื่อของโซเชียล เวิร์กของโซเชียลออนไลน์และอื่นๆจนกระทั่งที่สุดแล้ว เกิดการ แย่งชิงพื้นที่ในบรรดาเด็กๆสิ่งเหล่านี้น่าจะสร้างความสำนึกให้แก่ผู้ปกครอง ครูบาอาจารย์และผู้อบรมให้รู้เลยว่า เดี๋ยวนี้การที่จะถือว่าเด็กๆต้องเรียนรู้จากตัวเองยังไงยังไงเขาก็ต้องมาถามเกี่ยวกับชีวิตยังไงยังไงมีปัญหาเขาต้องมาถามอยู่แล้วเพราะไม่มีทางอื่นนั้นเดี๋ยวนี้ต้องเปลี่ยนละ ต้องเปลี่ยนมาคิดใหม่แล้วว่าเด็กมีแหล่งที่มาของข้อมูลมากมาย และข้อมูลกว้างไกลจนกระทั่งเขาสามารถมีตัวเลือกได้มากมาย อย่างที่สองที่ผู้ปกครองพ่อแม่ แล้วก็ครูบาอาจารย์ผู้อบรม จำเป็นที่จะต้องสร้างความสำนึกก็คือ ข้อมูลต่างๆที่สื่อ โซเชียลเน็ตเวิร์กเขาเสนอให้เด็กๆของเรานั้น มักจะเสนอในเชิงของการที่รู้ใจ การรู้ใจในที่นี้ก็คือรู้ว่าเด็กชอบอะไรก็จะเสนอสิ่งนั้น เด็ก ชอบอะไรก็จะคล้อยตามไปอย่างนั้นเสนอไปแนวทางให้เข้าทางเพื่อว่าเด็กๆนั้นจะได้สนใจติดตาม ในขณะที่คุณพ่อคุณแม่ครูบาอาจารย์ที่เป็นผู้อบรมนั้นหลายๆครั้งก็ต้องยืนหยัดในหลักการของตัวเองความผิดความถูก ความดีความไม่ดีและอื่นๆต้องยืนหยัดอยู่ตรงนั้น สื่อเขานำเสนอทุกอย่าง ที่เปิดกว้างแล้วก็ป้อนให้เด็กๆของเราแบบรู้ใจก็คือคุณชอบอะไร คุณต้องการทำอะไรคุณอยากจะคิดอย่างไรนั้น พวกสื่อเหล่านี้เขาเสนอเขาสนับสนุนและเขา ให้โอกาสอย่างเต็มที่ นี่คือสิ่งหนึ่งที่ท้าทายการอบรมทุกวันนี้ เด็กๆกำลังหลุดมือจากคุณพ่อคุณแม่ครูบาอาจารย์ และผู้อบรมไปแล้วก็มีสื่อ หลากหลายรูปแบบที่กำลังเข้ามาชิงพื้นที่ของการเป็นพ่อแม่ของการเป็นครูบาอาจารย์ของการเป็นผู้อบรม ในสถานการณ์แบบนี้การที่จะ ดึงเด็กกลับมาสู่บริบทเหมือนเดิมให้เขาสังกัดอยู่ในครอบครัวเหมือนเดิมบริบทของโรงเรียนของวัดของโบสถ์เหมือนเดิมนั้น คงเป็นไปไม่ได้แล้ว ผู้อบรมคุณพ่อคุณแม่ครูบาอาจารย์ต้องเปิดวิสัยทัศน์ใหม่เพื่อจะสามารถอบรมเด็กได้ทุกวันนี้มีอะไรจะพูดกับเขาได้มีอะไรที่จะฝากให้เขาคิดได้นั้นจำเป็นต้องทันกับกระแส ของความสนใจของเด็ก คุณพ่อบอสโกตั้งแต่แรกเลย จะเน้นหลักการนี้เสมอนั่นก็คือ ต้องพยายามที่จะสนใจและชอบในสิ่งที่เด็กและเยาวชนชอบ เพื่อว่าจะสามารถ ทำให้พวกเขาโน้มน้าวให้พวกเขามาชอบในสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่ชอบครูบาอาจารย์ชอบและผู้อบรมชอบ เพื่อจะทำเช่นนั้นได้ คุณพ่อคุณแม่ครูบาอาจารย์และผู้อบรมต้องเริ่มเปิดตัว และเข้าไปสู่กระแส ของสื่อทุกวันนี้ จะพูดง่ายๆอีกอย่างหนึ่งก็คือคุณพ่อคุณแม่ต้องให้ความสนใจ แก่โซเชียลเน็ตเวิร์กให้ความสนใจแก่กระแสของการสื่อสารต่างๆที่เด็กๆและ เยาวชนของเรา กำลังรับรู้กำลังบริโภคอยู่เต็มๆทุกวัน ไม่เช่นนั้นแล้วจะเกิดปัญหาก็คือสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่พูด มันไม่ตรงกับสิ่งที่เด็กและเยาวชนสนใจก็เลยทำให้เกิดมีช่องว่างระหว่างคุณพ่อคุณแม่ครูบาอาจารย์ผู้อบรมแล้วก็เด็กและเยาวชน จนกระทั่งที่สุดการสื่อสารระหว่างกันและกันนั้นแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยเนื่องจากว่าดูเหมือนว่าจะมีช่องว่างของวัย นอกจากมีช่องว่างของวัยแล้วยังมีช่องว่างของวัฒนธรรมของการเรียนรู้ของการสื่อสารด้วย และตรงนี้เองล่ะเป็นการท้าทาย ผู้ปกครองพ่อแม่ ตลอดจนครูบาอาจารย์และผู้อบรมจำเป็นต้องติดตามกระแสของสื่อ ไม่ใช่ว่าจะติดตามไปเพราะเพลิดเพลินกับมันไม่ใช่ แต่ต้องติดตามด้วยความสำนึกอยู่เสมอว่า เด็กของฉันเยาวชนของฉันเขากำลังติดตามเรื่องนี้อยู่ถ้าหากว่าฉันยังไม่ติดตามและรับรู้ว่าตอนนี้เขากำลังสนใจอะไรเขากำลังติดตามอะไร โอกาสที่จะช่วยที่จะพูดเสริมบางคำที่จะแนะนำให้คิดอย่างนู้นอย่างนี้ คงจะเป็นไปได้ยากแล้ว เพื่อจะสามารถที่จะให้การอบรม ผู้อบรมพ่อแม่ครูบาอาจารย์ต้องสนใจในสิ่งที่เด็กเขาสนใจแต่พ่อแม่ครูบาอาจารย์และผู้อบรมสนใจไม่ใช่เป็นเพราะว่าชอบ แต่สนใจ และความสนใจเหล่านี้เป็นความสนใจแบบผู้อบรมนั่นก็คือ สนใจ โดยมีความสำนึกว่าต้องสนใจเผื่อ เด็กๆและเยาวชนของเรา การบริโภคสื่อแต่ละอย่างนั้นบริโภคเผื่อ ไม่ได้บริโภคสำหรับตนเอง บริโภคเผื่อในที่นี้ก็คือการที่รับรู้สิ่งต่างๆเหล่านี้พร้อมกับความสำนึกที่ว่าสิ่งต่างเหล่านี้เด็กและเยาวชนของเราสนใจอยู่นั้นน่ะมีอะไรที่ฉันเห็นว่ามันถูกมันผิดและมันจะต้องมีคำแนะนำอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นในขณะที่บริโภคไปก็คิดเผื่อ ท่าที วิธีคิดวิธีมองวิธีการเสนอให้แก่เด็กให้แก่เยาวชนเวลานั้น การที่จะสามารถเข้าไปแล้วทำให้สิ่งที่เด็กสนใจและกำลังติดตามชื่นชอบอยู่นั้น อยู่ในกระแสเวลาเดียวกันอยู่ในกระแสแล้วยังมีคุณพ่อคุณแม่ครูบาอาจารย์และผู้อบรมที่เข้าไปเสริมให้แทรกให้การเสวนาระหว่างกันจึงมี เวลาที่พูดถึงเรื่องนั้นเรื่องนี้เด็กและเยาวชนเห็นว่าคุณพ่อคุณแม่ครูบาอาจารย์และผู้อบรมก็สนใจเรื่องนี้ก็พร้อมที่จะเปิดใจและเสวนาในขณะที่กำลังเสวนานั่นเอง คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองและผู้อบรมก็สามารถให้มุมมองให้หลักการให้วิธีการคิดให้มันถูกต้องจากมุมมองของตัวเองเพื่อจะทำให้เกิดมีความสมดุล การอบรม ของคุณพ่อบอสโกจึงเป็นการอบรมหนึ่งซึ่งไม่ใช่เป็นการรอให้เด็กมาเพื่อให้คำ แนะนำสั่งสอนแต่ต้องเข้าไปหาเด็ก แล้วก็เข้าไปติดตามบริบทที่เด็กกำลังสนใจ จะได้สามารถที่จะดึงประเด็นจากสิ่งที่เขาสนใจนั้นมาเป็นข้อแนะนำข้อแก้ไข ข้อตักเตือนเพื่อจะสามารถทำให้การบริโภคสิ่งต่างๆเหล่านั้นมากมายในแต่ละวันนั้นเป็นการบริโภคที่น่าสนใจเวลาเดียวกันก็ถูกต้องตามหลัก ของการดำเนินชีวิตของความผิดความถูกของศีลธรรมของวัฒนธรรมที่ดีงามไปด้วย